เดี๋ยวหมุนดอกก่อนต้องเอาดอกใหญ่ๆนะคะให้เหมาะกับคนอย่างเรา <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้จะมากับคอนเทนต์ที่ทุกคนแบบ ถามมาตามมาเยอะมากเลยนะคะทำยังไงให้รูขุมขนเล็กลง ข้อแรกเลยนะคะคือห้ามบีบสิว ถามว่ามันเกี่ยวกันยังไงการบีบสิวกับรูขุมขนเนี่ยก็คือเวลาเราเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบแล้วบางทีเราไปบีบไปเค้นรูขุมขนให้มันออกมาเนี่ยมันเป็นการไปทำร้ายรูขุมขนเหมือนไปบีบให้มันยิ่งอักเสบหนักเข้าไปใหญ่ถึงแม้ว่าเวลาสิวมันหายไปแล้วรูขุมขนที่เราไปบีบไปเค้นมันเนี่ยเหมือนเราไปทำร้ายมันแล้วไปเค้นมันออกมาแล้วนะคะมันก็ทำให้รูขุมขนใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นรอยสิวหลุมสิวอีกด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเป็นสิวนะคะแนะนำให้แต้มยาแปะแผ่นแปะสิวเอาเนาะต้องใจเย็นนะคะเพราะว่าเรื่องสิวเนี่ยมันไม่สามารถรักษาหายได้ในชั่ววินาทีถ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องรักษาไปตามอาการนะคะอย่าไปเค้นไปบีบมันนอกจากจะเสี่ยงลุกลามเป็นสิวอักเสบแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้รูขุมขนยิ่งขยายใหญ่กว้างขึ้นไปอีกไม่ใช้น้ำอุ่นในการล้างหน้านะคะเข้าใจนะคะเวลาอาบน้ำอุ่นหลังจากเลิกงานหลังจากเลิกเรียนมันจะสบายตัวมากๆมันแบบมันดีต่อชีวิตแต่ว่าความอุ่นไออุ่นน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้รูขุมขนขยายตัวกว้างมากขึ้นแต่ว่าจะทำไงได้ในเมื่อเราอยากจะอาบน้ำอุ่นไอตาแนะนำนะคะเวลาเราอาบน้ำแล้วก็พยายามไม่ให้น้ำอุ่นเนี่ยมาโดนหน้าคือไม่ล้างหน้าโดยการใช้น้ำอุ่นก็อาบน้ำอุ่นในส่วนบริเวณตัวไปพอเราเสร็จแล้วค่อยมาล้างหน้าข้างนอกหรือว่าค่อยมาใช้น้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาในการล้างหน้านะคะซึ่งน้ำที่ค่อนไปทางเย็นเนี่ยจะมีส่วนในการช่วยกระชับรูขุมขนได้หรือว่าบางคนที่เผลอใช้น้ำอุ่นในการล้างหน้าไปแล้วนะคะไม่เป็นไรพอเราอาบน้ำเสร็จเราก็ใช้น้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นเนี่ยมาล้างน้ำเปล่าคือแบบแปะๆตามเพื่อที่ให้รูขุมขนมันปิดตัวลงหลังจากที่โดนน้ำอุ่นแล้วเปิดไปเมื่อกี้นะคะก็สามารถช่วยได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะไม่ควรจะใช้น้ำอุ่นในการล้างหน้าเลยเพราะมันจะทำให้รูขุมขนเปิดถึงแม้ว่ามันจะเปิดแล้วเราอาจจะหาวิธีมาปิดทีหลังมันก็ อย่าทำให้มันเปิดเลยดีกว่า ข้อที่3ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกระชับรูขุมขนนอกจากจะหลีกเลี่ยงการที่จะทำให้รูขุมขนขยายแล้วนะคะเรายังสามารถใช้สกินแคร์ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วยเป็นคำถามที่ตาได้รับ inbox มาเยอะมากพี่ตาคะใช้อะไรรูขุมขนกระชับหลังจากที่ลองใช้มาหลายต่อหลายต่อหลายต่อหลายอย่างแล้วตาก็ค้นพบว่า เฮ้ยอันนี้มันช่วยได้เธอดีใจแบบลองใช้มาเยอะมากจนแบบอันนี้มันใช้ได้จริงๆ Nylthy White Smooth Pro Nutrient Essence นะคะ ตัวนี้เข้ามาในรูปแบบเป็นขวดหัว spray ซึ่งแบบเฮ้ยเป็น essence แต่เป็นหัว spray แต่รู้สึกว่ายกระดับในความสะดวกสบายในการใช้ไปอีกนะคะก็คือ เปิดฝาแล้วก็ฉีดได้เลยคือไม่ว่าจะฉีดตรงๆบนหน้าเลยก็ได้หัวฉีดเขาฉีดได้ค่อนข้างไกลเลยนะ มองเห็นกันไหมอะ ฉีดได้แบบเฮ้ยไกลจริงๆประมาณ3ฟุตได้คือแบบยืดสุดแขนก็ยังถึงนะแต่ตามักจะฉีดใส่มือสักประมาณ2ปั๊ม แปะๆลงบนหน้าตัวนี้นะคะเขาจะเป็น Essence Spray เข้มข้นเลยตาใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกลงต่อหลังจากล้างหน้าเลยนะคะคือใช้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยคือเนื้อ Essence เขาอะจะเป็นแบบ เป็นเนื้อน้ำแล้วก็ซึมซาบได้รวดเร็วเลยนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะคือไอตาเป็นคนผิวมันก็เลยไม่ชอบทาอะไรที่เหนียวเหนอะหนะก็เลยชอบทาอะไรที่เป็นพวกเนื้อ essence อะไรประมาณเนี้ยเวลาทาลงไปแล้วเขาจะซึมซาบไวดีแล้วก็ไม่ทิ้งแบบความมันความเหนอะหนะอะไรบนผิวแล้วถ้าทาตอนเช้าเนี่ยมันก็ซึมเข้าสู่ผิวได้รวดเร็วแล้วเราก็แต่งหน้าต่อออกไปทำงานอะไรเงี้ยได้เลยสะดวกดีค่ะผิวแบบนุ่มฟูดีมากแบบ ดูผิวเต็มอะฟูนี่ไม่ใช่แบบว่าหน้าใหญ่อะไรอย่างนี้นะคือมันไม่ได้ดูผิวไม่ได้ดูแห้งๆดูโทรมๆนะคะพอผิวเราฟูขึ้นมาแล้วดูขุมขนดูกระชับลงดีแต่ว่าตอนแรกใช้ก็แบบไม่ได้สังเกตดูแต่พอเวลาแต่งหน้าเวลาลงรองพื้นทาแป้งอะมันจะเห็นได้ชัดว่าถ้ารูขุมขนเรากว้างมันก็จะเห็นแบบเป็นจุดๆพอรูขุมขนมันดีขึ้นอะเวลาแต่งหน้ามันก็จะเนียนมากขึ้นทาแป้งมันก็จะเนียนมากขึ้นแต่แบบเฮ้ย มันได้ผลอ่ะเนี่ยแต่ที่สำคัญคือผิวดูกระจ่างใสดีมากประกอบกับช่วงนี้ตาก็ไม่ค่อยได้ไปอาบแดดไม่ได้แบบไม่ได้ไปทะเลด้วยแหละพอล้างหน้าออกมารู้สึกหน้าเริ่มขาวก็คอแล้วแต่เฮ้ยมันเป็นเพราะตัว essence ที่เราใช้คือถ้าสาวๆคนไหนที่อยากให้ปรับให้ผิวดูกระจ่างใสแต่ว่าตัวเนี้ย ใช้ได้ตัวนี้นะคะเขาบอกมาเลยว่าเขามีส่วนผสมของพืช7ชนิดจากเทือกเขาแอลป์เทอร์ฟังดูแบบเฮ้ยส่วนผสมคือแบบน่าค้นหามากดูแบบจูงใจชนิดแล้วพอลองใช้ดูเฮ้ย มันโอเคนี่ขวดเขาใหญ่อยู่นะคะปริมาณ100มิลลิลิตรเลยราคา790 บาทแต่รู้สึกว่าเขามีช่วงเปิดตัวกลางเดือนมกราเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนมีนาเลยลดเหลือ590 บาทก็ไปลองกันได้ไหนๆเขาลดราคาแล้วเป็นราคาที่แบบ โอเคน่าโดนช่องทางการซื้อยังไงเดี๋ยวตาใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะเผื่อใครสนใจก็ไปกดดูหาเลือกชมอะไรกันได้ข้อที่ 4 ไม่ทานอาหารมันถามว่ารูขุมขนกว้างกับอาหารที่ทานไปมันเกี่ยวกันยังไงมันเกี่ยวกันมากๆเลยนะคะเพราะว่ารูขุมขนกว้างสามารถเกิดจากการที่ไขมันไปอุดตันรูขุมขนเพราะฉะนั้นการที่เราทานอาหารมันอาหารที่มีไขมันเยอะๆมันจะส่งผลให้ผิวสร้างน้ำมันออกมาเยอะๆสังเกตว่าถ้าเราทานอาหารมันๆพวกจังฟู้ดเยอะๆเนี่ยน่าจะมันมากต่อมไขมันผลิตไขมันออกมาเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนทำให้รูขุมขนนั้น เหิบกว้างขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นถ้าจะทานก็เลือกทานดีๆนะคะลดให้มันน้อยลงเนาะและข้อสุดท้ายนะคะการประคบน้ำแข็งวิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ยินกันมานานนมมากและบอกเลยทุกคนต้องเคยได้ยินมาแน่นอนแต่ว่าถามว่าจะมีสักกี่คนที่ทำตามซึ่งตาทำแล้วมันได้ผลจริงเธอมันอาจจะไม่ได้แบบว่าประคบน้ำแข็ง1วันแล้วแบบรูขุมขนหุบเลยอะไรเงี้ยแต่คือมันต้องใช้เวลาใช้2เดือนขึ้นไปทำประจำทุกวันนะได้ผลจริงๆคือเอาน้ำแข็งอะที่เราแบบทำน้ำแข็งไว้ในตู้เย็นอะเอามาประคบไว้บริเวณที่มีปัญหารูขุมขนกว้างส่วนมากก็จะเป็นช่วงหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาประคบไว้ถ้าน้ำแข็งบางทีมันเย็นเกินไปใช่ไหมก็ห่อผ้านิดหนึ่งก็ได้เนอะไม่ต้องแบบเรียวขนาดนั้นห่อกระดาษทิชชู่นิดหนึ่งก็ได้เนอะเอามาประคบไว้สัก 10-15 นาทีนะคะหลังล้างหน้าคือรักจะสวยต้องอย่าขี้เกียจนะ 10-15 นาทีคือมันแป๊บเดียวมือนึงประคบไว้มือนึงเล่นมือถืออะไรเงี้ยแป๊บนึงได้ทำ2เดือนขึ้นไปเห็นผลจริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบหุบจนไม่เห็นรูขุมขนแต่คือ มันช่วยได้จริงๆนะคะถ้าเกิดไม่อยากใช้เป็นน้ำแข็งนะคะก็ใช้เป็นเจลเย็นอะเหมือนพวกเจลประคบที่เราได้มาจาก คลินิกได้มาจากโรงพยาบาลตัวเจลตัวเนี้ยก็แช่ตู้เย็นไว้ให้มันเย็นตลอดเวลาเอามาใช้ก็เอามาประคบใช้ได้เหมือนกันนะคะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนทำน้ำแข็งตลอดพอใช้เสร็จก็เอาเจลไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นเหมือนเดิมใช้ได้นะคะนี่แหละค่ะคือ5สิ่งที่ควรทำถ้าอยากให้รูขุมขนดูกระชับขึ้นนะคะลองทำจริงๆจังๆดูแลรูขุมขนจริงๆจังๆ 2-3 เดือนเห็นผลแน่นอนจริงๆพอรูขุมขนเราดูกระชับขึ้นเวลาแต่งหน้าก็สามารถแต่งหน้าได้เนียนเรียบสวยนะคะเวลาหน้าสดออกไปไหนก็ไม่อายใครเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอของไอตานะคะรายละเอียดสินค้าต่างๆไอตาจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะจะได้ไปกดดูกันได้อย่าลืมกด subscribe channel ของไอตานะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามเรื่องสวยๆงามๆแบบนี้อีกถ้าใครชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ให้ตาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย